ทุกคน unseen น้ำตกศิริเลิศลือชาแห่งเดียวของจังหวัดลำปางอยู่ติดกับโรงแรมสิริเลยทุกคนจ๋านี่ค่ะบรรยากาศน้ำตกสวยมาก สามารถที่จะเดินลอดใต้อุโมงค์แห่งนี้ไปฝั่งค่ายสุรศักดิ์มนตรีบ้านป่องนักก็อยู่ไม่ไกลจากค่ายสุรศักดิ์ดูน้ำใสมากทุกคนจ๋า รถมากค่ะโรงแรมสิริอยู่ตรงนี้เดินมา ถ้าไปตรงนู้นไปเป็นแยกป่าขาม แล้วก็อนุสาวรีย์พ่อเจ้าทิพย์ช้างดูน้ำตกสิทุกคนจ๋าจะมีสองฝั่ง นี่คือน้ำตกศิริเลิศลือชาแต่ทุกคนจ๋า สวยมากทุกคนงั้นเรามานอนที่นี่ได้ใช่ไหมมีที่ออกกำลังกายมีสะพานตรงนี้ สะพานแห่งความรักต้นจามจุรีสีชมพู อยากให้ดูน้ำตกชัดๆจากทุกคนจ๋าใสมากธรรมชาติมีปลาด้วยนะเธอ มีต้นพญาจงอางอยู่ด้วย แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติจริง ๆ บ้านหลังนี้อ่ะเขาเป็นสไตล์แบบว่า hidden มากๆนะฮะมีต้นมะม่วงด้วยนะต้นลั่นทมขวามือก็เป็นบ้านได้ทุกคนจ๋าเป็นบ้านของเอ่อประชาชนชาวเขลางนคร แล้วก็มีความเป็นน้ำน้ำตก แต่ใครมาตรงนี้ก็มานั่งเอ่อดูปลา เล่นน้ำได้อยู่นะทุกคนจ๋าแต่ก็ต้องรักษาความธรรมชาติ อย่าใช้สบู่ยาสีฟันนะฮะเดี๋ยวมีตัวจิงโจ้น้ำด้วยเห็นไหมทุกคนจ๋า เนี่ยซูมไม่เห็นจิงโจ้น้ำเห็นไหม จิงโจ้น้ำอ่าวิ่งอยู่บนผิวน้ำความตึงของน้ำมันก็นี่ค่ะ บ้านน่ารักมาก ถ้าเราเป็นบ้านเจ้าของบ้านหลังนี้เราจะทำให้เป็นแบบเท่ๆเป็นคาเฟ่ได้เลยเนาะโอ้เราน่าจะมาซื้อบ้านหลังนี้เนาะทุกคนเนาะ บ้านหลังนี้อ่ะเป็นแบบ unseen อีกอันหนึ่งเนาะแต่ที่แน่ๆคือไม่ไกลจากโรงแรมสิริทุกคนจ๋านี่ค่ะ สุดยอดมากๆเนี่ยค่ะ ถนนตรงนี้เป็นไฮเวย์ลำปางงาวจากทุกคนจ๋าเดินออกจากโรงแรมสิริก็เลี้ยวขวาก็จะเจอน้ำตกศิริเลิศลือชาอันนี้เลยเห็นไหมไหลมาเป็นน้ำใสมาก นะฮะตรงนี้ก็จะมีความเป็น เดินเข้ามาและ unseen ไหมเป็นอุโมงค์มีปลาเห็นไหมแสดงให้เห็นว่าอะไรนี่คือธรรมชาติแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เททุกคนเห็นไหมเดินเนี่ยเดินลอดไปตรงนู้นไปฝั่งถนนหลวงก็จะไปเดินไป ค่ายสุรศักดิ์มนเดียวเดินถ่ายให้ดูก็ได้ว่าลอดได้จริงๆใครจะลอดตรงนี้ไปคนเดียวไม่ได้นะทุกคนอ่าเผื่อนางพญาอะไรต่างๆตานีเขาพาคุณไปไหนตอนไหน ไม่ต้องมีเพื่อนไปจะได้ความปลอดภัยด้วยแต่เที่ยวลอดสีโซนนี่หาออกมาก็จะเป็น unseen ถนน เห็นไหมน้ำตกไหลออกมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่น้ำจาก คูเมืองหรือน้ำจากบ้านเรือนที่ซักผ้าไม่ใช่นะจ๊ะ นี่ฮะโรงแรมสิริอยู่ตรงนี้ เห็นไหมใกล้ ก่อนเอ่อก่อนถึงทางเข้าโรงแรมสิริก็เป็นร้านอาหารกับข้าวกับเอ่อกินข้าวกินปลาเนี่ยฮะเข้าไปที่เจอน้ำตกนะฮะสิริเลิศลือชาทุกคนจ๋าเห็นยัง นี่ สามแยกเลี้ยวซ้ายไปพหลโยธินตรงนี้เลยค่ะ เช่นพหลโยธินก็รู้อยู่ไปถึงสถานีรถไฟลำปางไปห้าแยกลำปางไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินแกงใต้นครลำอยู่ตรงนั้นเลยห้าแยกเป็นแกงใต้ที่ยิ่งใหญ่มากชื่อว่าร้านแกงใต้เนี่ยเมืองนครแกงใต้อะไรลำปางอะไรสักอย่างนี้แหละเราจะไปสักประมาณเช้าเช้าเนาะแล้วก็นั่งรถไฟเที่ยวอ๋อที่มาจากเชียงใหม่อะฮะ เห็นไหม ตรงเนี้ย จะมีป้ายโชว์เลยว่าในหลวงรอเก้ากับรอเจ็ดมาประทับพับพลาที่นี่ค้างคืนโดยเฉพาะรอเจ็ดเนี่ยมาหนึ่งเดือนเลยนะ นะฮะตรงนี้เลยอยู่ในค่ายสุรศักดิ์มนตรีแต่ถ้าเกิดใครตรงไปก็ไปพะเยาเชียงรายก็แล้วแต่ศรัทธาหรือจะไปวัดจองคำที่อำเภองาวก็ได้แต่เราจะไปวัดจองคำตรงนี้จ้ะ วัดจองคำตรงเขาเรียกว่าตรงนี้พระบาทตรงสถานีรถไฟเอ่อสนามบินทุกคนจากประมาณหนึ่งกิโลจากโรงแรมสิรินะก็จะมีวัดจองคำแห่งเมืองลำปางนะไม่ต้องอำเภองาวฮะอำเภอเมืองเลยฮะก็จะมีวัดจองคำชื่อเหมือนกันเฉยๆทุกคน นะฮะ มาเดินกลับโรงแรมสิริทุกคนจ๋า นะครับตรงนี้ก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นน้ำตกภูมิสิริลือชานี่ฮะ สวยมาก โอเคเนาะเราเดินกลับโรงแรมเพราะไม่นั้นน่าจะไม่มีเวลาแล้วฮะจะต้องเช็คเอ่ออะไรเขาเรียกลบ memory ชาร์จแบต เดี๋ยวอาจจะไปตรงข้างหน้าเรานี่แหละนะครับวัดจองคำทุกคนจ๋าจะได้ไปสักทีนะฮะใฝ่ฝัน ถึงแม้จะไม่ใช่วัดจองคำแต่วัดจองคำที่อำเภองาวอ่ะนะครับ ที่ไปประมาณห้าหกสิบโลทางนี้นะ ทางนี้นะอันนั้นจะเป็นวัดแบบไทยใหญ่สไตล์แบบไทยใหญ่พม่าทุกคนจ๋า นะครับ แล้วก็ เราก็จะเดินเดินเดินเห็นไหมตรงนี้ทางเข้าน้ำตกทุกคน อีกทางหนึ่งนะนี่ที่ออกกำลังกายก็จะมีทางทางลัดนะ แล้วก็ตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งจากโรงแรมสิริโฮเทลก็เดินไปประมาณแปดสิบเมตรเลยตรงก่อนจะถึงสี่แยกปากขามทุกคนจ๋าก็จะเป็นอนุสาวรีย์หนานเจ้าทิพช้าง ซึ่งเป็นปู่ของเจ้าเมืองเชียงใหม่พระเจ้ากาวิละไงทุกคนนี่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ตรงไปฮะพระธาตุลำปางหลวงก็ตรงไปวัดพระธาตุจอมปิงก็ตรงไปนะตรงไปจนถึงเชียงใหม่ได้เลยจ้ะ นี่ฮะสถานที่ออกกำลังกาย ดอกสลาตะแบกเนี่ย ค่ายสุรศักดิ์สามแยกเลี้ยวไปพหลโยธินมีไก่ทอดหาดใหญ่แท้แต่เขาทำแท้แต่เขาก็ไม่ใช้หอมแดงทอดนะเมื่อวานเราไปกินมาก็อร่อยฮะก็ใช้หอมขาวมันก็เลยจะเหนียวเหนียวหน่อย แต่ก็หายากนะฮะไก่ทอดหาดใหญ่แท้จริงๆที่ใช้หอมแดงน้องเขาเป็นชาวมงฮะ ขยันทำมาหากินอยู่เยื้องๆกับช่องแปด นี่ร้านกินข้าวกินปลา เปิดทุกวันนะจ๊ะทุกคนมีห้องแอร์ด้วย เห็นไหมพอเจอร้านกินข้าวกินปลาก็แสดงว่าถึงสิริแล้วจ้ะ แล้วก็เดินไป เดี๋ยวเราจะเดินนะจากสิริไปชาร์จแบตก่อน แล้วก็ลบเมม เพื่อจะไปผ่านทางนี้เพื่อจะไปวัดจองคำให้ได้วันนี้ นะครับ อาจจะแวะคาเฟ่สักร้านหนึ่ง เพราะจริงๆบอกตรงๆนะเราก็พยายามหาร้านดีๆอยู่ แต่หาค่อนข้างไม่ง่ายเหมือนกันนะ เพราะบางร้านก็ เขาก็ ไม่พร้อมอะฮะ แต่ที่พร้อมก็คือนี่ฮะโรงแรมสิริอยู่ตรงนี้เลย พร้อมต้อนรับชาวโลกน่ารักมากที่พักสงบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสะดวกสบาย นอนมีความเป็นสัดส่วนทุกคนต้องมานะ มาพักที่นี่เท่านั้นแล้วก็จะไปไหนต่อก็ว่ากันทีหลังฮะ นี่ฮะเห็นไหมเดินมาไม่ไกลจากน้ำตกสิริภูมิลือชาสิริเลิศลือชา เสียงธรรมชาติจักจั่นเลไล อันนี้เป็นดอกราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ แต่ถ้าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของ เขลางนครคืออะไรทองกวาวใช้ต้นไม้ดอกไม้ชนิดเดียวกับจังหวัดเชียงใหม่เลยทุกคน ถึงแล้วทุกคนจ้าเดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องเลยเนาะ โอเคนะ จะได้โพสต์คลิปแบบโพสต์รัวๆติดๆกันนะฮะเพิ่งมารู้ว่าบางคลิปโดนละเมิดเพราะว่ามันมีเสียงดนตรีจากร้านอาหารที่เราไปไปกินมาทุกคนเขาก็เลยบอกละเมิดเขาก็เลยลงโทษเรา โพสต์คลิปก็ไม่มีคนดูใจร้ายมากเราไม่ได้ตั้งใจละเมิดนะเสียงของเขาเปิดในร้านอะจะว่าเราละเมิดได้ยังไง เออเราเพิ่งมารู้เมื่อวาน เมื่อวานใช่ไหมเออหรือเมื่อวานซืนนี่แหละลบคลิปก็เลยต้องเริ่มต้นกันใหม่แต่ที่ถ่ายไปเราก็ลงไป บางทีลบไปแล้วก็กู้คืนไม่ได้เลยก็มีเสียดายเนาะ คลิปดีๆร้านดีๆโรงแรมดีๆบางที่เนี่ยแทนที่จะได้รับการบอกต่อเต็มที่ TikTok มันบอกเราไปละเมิดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ